วันนี้มาพิชิตเขาคามักซัน สู้ๆ สีเหลืองใช่ไหม
เออ แล้วก็ถึงนี่ แล้วก็กลับมาสีแดงนะ
อ่า
กลับมาสีแดง แล้วก็ ลงสีเหลืองโอเค โอเค
ว้าว ไป
ไปจ้ะ
ไปจ้ะ สไตล์อะไรก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ โอ้อีโมแข็งแรงจังวะ ว้าว
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
ตรงนี้เป็นน้ำตกใช่ไหม มิคุโร 조심하세요. 나 조심하세요. 나는 <laughs> 야, 가자.